วันที่ 27 กระจกมหัศจรรย์ รูปลักษณ์แห่งสรรพสิ่งแปรเปลี่ยนได้ตามอารมณ์ความรู้สึก ด้วยเหตุนั้นเราจึงมองเห็นความมหัศจรรย์และความงดงามในสรรพสิ่งนั้น ขณะที่ทั้งความมหัศจรรย์และความงดงามอยู่ในตัวเรานี่เอง คาลิน ยิฟลาน กวีและศิลปิน คุณอาจใช้ชีวิตที่เหลือด้วยการวิ่งไปวิ่งมา พยายามจะตบให้โลกภายนอกมีรูปลักษณ์อย่างที่คุณต้องการ ไล่ตามปัญหาหนึ่งไปสู่อีกปัญหาหนึ่งด้วยความพยายามจะแก้ไขให้ได้ คอยบ่นเรื่องโน้นเรื่องนี้หรือคนโน้นคนนี้ แล้วก็ไม่เคยประสบความสำเร็จในการทำให้ชีวิตตนเองขึ้นสู่ความสำเร็จเต็มที่ และทำตามความฝันของตนเองได้ แต่เมื่อคุณรับเอาความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณเข้าไว้ในวิถีชีวิต ทุกสิ่งในโลกรอบตัวคุณย่อมจะเปลี่ยนไปอย่างมหัศจรรย์ เป็นเช่นนั้นเลยค่ะ โลกของคุณเปลี่ยนไปอย่างมหัศจรรย์ได้เพราะตัวคุณนั่นแหละที่เปลี่ยน ดังนั้นสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้าหาตัวก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย จากถ้อยคำที่ให้แรงบันดาลใจของคานธี และจากบทเพลงของไมเคิลแจ็กสัน ที่มีอิทธิพลต่อคนหลายร้อยล้านคน ข้อความที่ทรงพลังมากที่สุดข้อความหนึ่งของทุกยุคได้รับการส่งต่อกัน ซึ่งคือ จงเปลี่ยนบุคคลที่อยู่ในกระจกเงา แล้วโลกของคุณจะเปลี่ยนไป หากคุณทำตามปฏิบัติการมหัศจรรย์มาแล้ว 26 วัน จนมาถึงวันนี้ คุณก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะค่ะ และแม้บางทีอาจจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงในตนเองยากอยู่สักหน่อย คุณก็คงรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของความสุขที่คุณได้รับแล้ว คุณคงเห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นในชีวิตแล้ว รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงอันน่ามหัศจรรย์ของโลกรอบตัวคุณ คุณได้ฝึกพลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ เพื่อครอบครัวและมิตรสหาย เพื่องาน เพื่อเงินและสุขภาพไปแล้ว เพื่อความฝันและแม้แต่เพื่อผู้คนที่คุณเจอในทุกๆวันไปแล้ว แต่บุคคลที่สมควรได้รับการสำนึกรู้คุณมากกว่าคนอื่นใด ก็คือคุณนี่เอง เมื่อสำนึกรู้คุณบุคคลในกระจกเงา ความรู้สึกขุ่นเคือง ความไม่พึงพอใจ ความผิดหวังหรือความคิดว่าฉันไม่ดีพอ ก็จะหายไปโดยสิ้นเชิง และด้วยเหตุนี้ สภาพการที่น่าขุ่นเคือง ไม่น่าพึงใจ และน่าผิดหวังในชีวิตคุณ ก็จะหายไปอย่างน่ามหัศจรรย์ด้วย ความรู้สึกเป็นลบเกี่ยวกับตนเองสร้างความเสียหายให้ชีวิตคุณมากที่สุด เพราะเป็นความรู้สึกที่ทรงพลังมากกว่าความรู้สึกใดที่คุณมีต่อสิ่งอื่นหรือคนอื่น ไม่ว่าจะไปที่ไหนและทำอะไร คุณก็นำความรู้สึกเป็นลบเหล่านี้ติดตัวไปด้วยทุกขณะ แล้วความรู้สึกเหล่านี้ก็ทำให้ทุกสิ่งที่คุณสัมผัสเสียหาย แถมยังทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดความน่าขุ่นเคือง ความไม่น่าพึงใจ และความน่าผิดหวังให้กับทุกสิ่งที่คุณทำ เมื่อสำนึกรู้คุณความเป็นตัวคุณ คุณจะดึงดูดแต่สภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น คุณต้องมั่งมีด้วยความรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง เพื่อจะนำความมั่งคั่งของชีวิตมาหาคุณ การสำนึกรู้คุณตนเองเติมความมั่งคั่งให้คุณ ผู้ที่สำนึกรู้คุณตนเองจะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ส่วนผู้ที่ไม่สำนึกรู้คุณตนเองจะถูกริบสิ่งเล็กน้อยที่มีไปด้วย ในปฏิบัติการกระจกมหัศจรรย์ให้ไปที่กระจกเงาเดี๋ยวนี้เลย มองตรงไปที่บุคคลที่อยู่ในกระจกและเอ่ยคำมหัศจรรย์ดังๆว่า ขอบคุณเต็มหัวใจ ให้รู้สึกยิ่งกว่าที่เคยรู้สึกมาก่อน กล่าวขอบคุณความเป็นตัวคุณ กล่าวขอบคุณทุกสิ่งที่คุณเป็น กล่าวขอบคุณด้วยความรู้สึกมากล้น อย่างน้อยก็ให้เท่ากับที่เคยให้กับทุกสิ่งและคนอื่นๆทุกคน สำนึกรู้คุณตัวคุณเองอย่างที่คุณเป็น ทำปฏิบัติการกระจกมหัศจรรย์ต่อด้วยการสำนึกรู้คุณบุคคลผู้งดงาม ในกระจกนั้นตลอดเวลาที่เหลือในวันนี้ และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ทุกครั้งที่มองตนเองในกระจก ถ้าอยู่ในจุดที่ไม่อาจออกเสียงคำมหัศจรรย์ดังๆได้ ในเวลาใดก็ตาม คุณอาจเอ่ยคำนั้นในใจก็ได้ และถ้ากล้าหาญจริงๆแล้วก็ คุณอาจมองในกระจกเงา แล้วกล่าวถึง3สิ่งในตัวเองที่คุณสำนึกรู้คุณ ถ้าด้วยเหตุผลใดที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตทำให้คุณไม่เมตตาตนเอง คุณจะรู้ว่าบุคคลคนเดียวที่สมควรได้รับการสำนึกรู้คุณมากกว่าคนอื่นใดนั่นคือบุคคลในกระจกเงา เมื่อคุณสำนึกรู้คุณ คุณจะไม่ตำหนิตนเองเวลาทำอะไรผิดพลาด เมื่อคุณสำนึกรู้คุณ คุณจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ตนเองเวลาที่ทำอะไรไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อคุณสำนึกรู้คุณความเป็นตัวคุณ คุณจะมีความสุข และจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คนที่มีความสุข สถานการณ์ที่มีความสุข และสภาพแวดล้อมอันน่ามหัศจรรย์ ซึ่งจะอยู่ล้อมรอบคุณไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือทำอะไร เมื่อคุณเห็นความมหัศจรรย์ในตัวคนในกระจกนั้นได้ โลกทั้งใบของคุณก็จะเปลี่ยนไป ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข 27 กระจกมหัศจรรย์ 1. คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตโดยทำรายการสิ่งดีๆ 10 อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณอ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบให้กล่าวว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. แต่ละครั้งที่มองตัวเองในกระจกเงาวันนี้ ให้กล่าวขอบคุณและรู้สึกถึงคำนี้ให้มากกว่าที่คุณเคยรู้สึกมาก่อน 3. ถ้าคุณกล้าหาญจริงๆแล้วก็ ขณะมองในกระจกเงาให้กล่าวถึง3สิ่งในตัวเองที่คุณสำนึกรู้คุณ 4. ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้